สวัสดีครับผม
ดีครับผม
ศุภชัยเล็กนะวันนี้เจอกับเจ้าธงน้อย ถือว่าเราเคยมาชกศึกนี้ไหม
เคยมาครับ
ก็นี่มันก็มาหลายครั้งนะก็ ต่างศึกต่างสายแต่ไม่เคยเจอธงน้อยนะ
เคยเจอกันมาครั้งนึงครับ
เคยเจอเป็นไง
ก็ชนะมาครับ
นานยัง
ไปที่แล้วเลยครับ
ปีที่แล้วนะ
ล่าสุดเลยครับ
วันนี้เจออีกครั้งหนึ่งวันนั้นร้อยเท่าไหร่
132พิกัดนี้เลยครับ
วันนี้ ก็132นะ เรามาพอดีเลยว่าเช้า
ครับผม
เป็นไงเจอธงน้อยเนี่ยเขามีลูกไหนยังไงแบบไหน
ก็มีลูกเขาในครับ
เราชนะน็อกเราชนะอะไรวันนั้น
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนนะเราชกมวยตัวนี้มารวมๆทั้งหมดเท่าไหร่ได้
ก็100 กว่าได้ครับ
100 กว่านะเราก็ซ้อมอยู่กับพี่ท็อปนะแสงมรกตนะใกล้ๆนี่เองกี่วันเบ็ดเสร็จ
ก็2 อาทิตย์กว่าครับ
เรายังไงฝีมือหรือเข่าหรือสไตล์ยังไง
ก็เตะซ้ายต่อยซ้ายครับ
ส่วนไอ้เจ้าธงน้อยเป็นไงสไตล์ไหน
ก็เขาในครับ
เข่าในนะ
วัดกันครับ
สามไฟต์ล่าสุดที่เราชนะหมดไหม
ไปล่าสุดแพ้ครั้งหนึ่งครับ
แล้วก็ชนะ2 ครั้งรอบนี้เราคุมกี่โลได้
คุมมา 4-5 กิโลได้ครับ
ก็ไม่เยอะน้ำหนักเราปล่อยๆปีนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
ประมาณ65ครับ อายุ21ครับ
อ่ะเด็กจากจังหวัด
ชัยภูมิครับ
บอกทางบ้านเชียร์นะวันนี้คู่ช่วง2
ก็ฝากพี่น้องชาวชัยภูมิครับและก็ FC ทุกคนครับช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
ขอให้โชคดีครับ โอเคน้อยครับ วันนี้เจอกับศุภชัยเล็กอีกรอบหนึ่งรอบที่แล้วมันเป็นยังไงมันแพ้ด้วยลูกอ่ะมันยังไงซ้อมมาไม่ถึงหรือว่ายังไง
ก็ สูสีครับ
สูสีนะ อาวุธออกน้อยไปหน่อยไหม วันนี้เอาใหม่นะวันนี้เอาใหม่นะเขาก็สไตล์คล้ายๆเราอะนะ เราชกมาเท่าไหร่ได้เท่าไหร่ตอนนี้มวยกี่ร้อยได้
100 กว่าครับ
100 กว่านะสามไฟต์หลังเนี่ยเราชนะมั้งยัง
อืมยัง
แพ้มากี่ไฟต์แล้ว
ห้าแล้วครับ
5เลยนะวันนี้ไม่ได้เลยนะแพ้เยอะจิตใจไม่ดีนะ วันนี้ร้อยไหน132เราที่แล้ว132ไหม
ใช่ครับน้ำหนักเนี่ยครับ
เรานี่ก็เกินไป.7เนี่ยก็สบายสบาย
สบายครับ
เราไปซ้อมอยู่ที่
กับพี่โอมครับ
ไวของโอมนะ
ครับ
อ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
น้ำหนักปล่อยๆครับ
65ครับ
อ่ะเก๋าแล้วไม่ต้องถามมาเยอะฝากทั้งบ้านเชียร์อย่างเดียววันนี้
แล้วก็ฝากเชียร์นะครับวันนี้ต้องเกิดครับ
โอเคขอโชคดีครับผม